ถามถึงวันวันหนึ่งหมดค่าเลี้ยงดูไปกับเนี่ยการสังคมสงเคราะห์ของเราเนี่ยเท่าไหร่
เยอะอ่ะสี่ห้าหมื่นแบบสามหมื่นสี่หมื่นทุกวัน
หมื่นนะ ใช่ วันหนึ่งนะ
เออหนูทำทำไมวะป่านนี้หนูรวยไปแล้ว
ฉันกำลังจะถามเธอเลยเธอทำเพื่ออะไร
ไม่รู้ ยังไม่รู้เลย
ชาติหน้าเธอต้องเกิดมาเป็นแบบ
นางฟ้านางสวรรค์เนาะ
นางฟ้านางสวรรค์
เอาชาตินี้เลยได้ไหม
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันจะเอา
นะ มิกเป็นคนแบบส่งสนับสนุนทุกคนให้แบบอย่างกะทิเองเนี่ยมีเป็นที่รู้จักในโลกออนไลน์เลยก็เพราะมิก
อ่ะ
ใช่
ไม่เพราะตัวเขาเองด้วยก็จริงๆหนูไม่ได้ผลักดันอะไรเขาเลยนะหนูพยายามบอกเขาว่าไม่ใช่แค่หนูหรอก
อืม
เพื่อนในกลุ่มอ่ะก็จะบอกว่าเขาด้วยความเขาเป็นคนน่ารักเขาเป็นคนตลกอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยจะบอกเขาว่าลองทำ
เออ
TikTok ไหมลองทำนู่นนี่นั่นไหมแต่แล้วประจวบเหมาะกับตอนที่เขาอ่ะบอกว่าเขาจะไปประกวดนางงาม
อ่า
ใช่
ใช่ไหมเนี่ยหนูทำหน้ากันอย่างนั้นหมดเลย
คือคือมันมัน ไม่คิดว่าจะประกวดอ่ะพี่เข้าใจป่ะเพราะว่าคนในบ้านเราสวยกว่าหนูมันมีเยอะ
ใช่
อ่า
เอาพูดก่อนนะคนในบ้านสวยมีเยอะแล้วคนรอบตัวคนที่สวยเขายังไม่กล้าประกวดเลยแล้วหนูว่าเป็นใคร
อ่า เออ แล้วแล้วใครทำให้หนูประกวด
คือเอาจริงๆอ่ะมันมันเป็นความเมา บอกก่อนว่าเมา คือ
ฟิลมันมา
เขาโพสต์ในเพจปึ้งว่ามีประกวดนะว่าไงวะ ตอนนั้นหนูอยู่สมุยหนูจำได้หนูกินค็อกเทลอยู่แล้วหนูก็ส่งรูปไปเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าขอรูปหน้าตรงอ่ะหนูกดอย่างเงี้ย
ต้องมาสมัคร
อ้าวหนูไม่เคยมีโปรไฟล์ชุดราตรีชุดหน้าแบบ
เออเออเออ มันไม่มีชุดเก็บไว้ไม่มีลูกเก็บไว้แล้วเป็นไง
ไม่มี ชุดราตรีหนูเอา เอาผ้ายาวๆอ่ะมาต่อข้างหน้าแล้วก็ถ่ายรูป แล้วพอหนูหนูส่งอ่ะยังไม่ได้บอกผู้พี่เขาว่าหนูส่งไปเข้าประกวดแต่พอรู้สึกว่าเขารอบเขาก็ตกใจกันไงเพราะว่าทำอะไรทำไมไม่บอกกันจะได้จะได้ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ ต้องบอกแล้วต้อง เออ
แล้วก็เลยดันกันสุดๆเลย
และเห็นบอกว่าผลักดันกันเต็มที่กับการประกวดของกะทิด้วย
ใช่คือเราเห็นความตั้งใจเขาตอนแรกเรานึกว่าเขาอาจจะไปเล่นๆพอเราเห็นความตั้งใจเขาเขาก็ปรึกษาว่าเออชุดราตรีทำยังไงถึง
ใช่
เออ
จะเหมาะกับเขาอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบแค่ช่วยแบบคิดไอเดียว่า
เออ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้
เออประมาณนี้ชุดประมาณนี้น่าจะเหมาะกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ด้วยความสามารถของเขาเองด้วยแหละเขาเลยได้เพราะว่าคำตอบเขามันกินใจไง
เอ อ
ใช่
วันนั้นแหละที่หวีน้ำตาไหลแล้วก็ว้าย
ใช่
ซาบซึ้ง
จริงเหรอก็จำได้ไหมคำถามคืออะไรฮะ
อะไรคือสิ่งเลวร้ายที่สุดในชีวิตของคุณแล้วคุณผ่านเรื่องราวอย่างนั้นมาได้อย่างไร
อ่าแล้วคุณตอบว่าไงฮะ
ใช่ หนูเคยเล่าในรายการพี่มีค่ะเรื่องครอบครัวหนูหนูก็เลยคิดว่าหยิบประเด็นครอบครัวที่เรารู้สึกจริงๆออกมา
อ่า อ่าเราเคยเจอเรื่องร้าย
คือครอบครัวหนูอะจริงๆเกิดมาในครอบครัวที่ไม่พร้อมเนาะแบบเกิดในสลัมอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้โตมากับพ่อแม่อะไรเงี้ย
ๆอ่า
แล้วก็ทำให้เราเติบโตด้วยการสู้กับตัวเองก่อนเพื่อให้มันแบบผลักไปถึงแบบชีวิตเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็เรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้หนูรู้สึกว่าถ้าจริงๆแล้วคนที่ไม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 ่มีความพร้อมในการมีลูกอ่ะควรจะ
อืม
มีวิธีอื่นไหมป้องกันใส่ถุงยางหรือว่าทำหมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ป้องกัน มีลูกเมื่อพร้อม
ใช่มีลูกมาพร้อมเพราะว่าจริงๆอ่ะคนที่มีลูกแล้วไม่พร้อมเด็กเด็กคนนั้นมันโคตรจะเหนื่อยอ่ะหนูก็เลยยกตัวอย่างว่า ดูหนูเป็นตัวอย่างนะเพราะมันเหนื่อยมากๆอ่ะแล้วก็ให้กำลังใจคนที่มีลูกและยังไม่พร้อมด้วยค่ะประมาณนี้
เอามงไป เออได้ได้
ใช่ เขา
เกลือวันเดอร์